สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครบเครื่องเรื่องคาร์แคร์ by มิสเตอร์ดาลีครับ ผมอนันต์ยาชรัตน์ครับ วันนี้ทำไม ต้องทำอาชีพธุรกิจคาร์แคร์ มีคำที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าคาร์แคร์ ไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอด วันนี้ท่านผู้ชมครับ ในภาวะเศรษฐกิจขาลง ภาวะโควิดก็ยังอยู่ ภาวะการเมืองก็ยังไม่นิ่ง ถามว่าเราจะอยู่นิ่งๆได้ไหมครับ สิ่งที่ผมมาแบ่งปันวันนี้ ทำไมต้องทำอาชีพ ธุรกิจคาร์แคร์ นะครับ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า วันนี้โอกาสที่เกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ยิ่งอยู่ในสังคมเมืองใหญ่ ยิ่งอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ห่างไกลออกไป หลายคนถามว่าอาจารย์ ถ้าผมจะทำอาชีพคาร์แคร์เนี่ยตอนนี้ ต้อง ประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งผมมีคำตอบครับ แต่วันนี้คำตอบที่ผมจะให้กับทุกคนก่อนว่าทำไมต้องทำอาชีพคาร์แคร์ท่านผู้ชมครับวันนี้ปี 2563 อีกเดือนเดียวก็จะถึงปี 2564 ทุกคนทราบไหมครับว่าวันนี้ประชากรรถยนต์ในประเทศไทยมีจำนวนกี่ล้านคัน ผมเฉลยให้เลยครับ ไปดูในกรมการขนส่งทางบกครับ ปีนี้แตะเข้าไปที่ 42 ล้านคัน รถที่ขึ้นทะเบียนนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือเป็นรถของท่านด้วย และหนึ่งในนั้นนะครับใน 40 กว่าล้านก็เป็นรถที่อยู่ใน หมู่บ้านของท่าน รถที่อยู่ใน ตำบลของท่าน รถที่อยู่ในอำเภอของท่าน รถที่อยู่ในจังหวัดของท่านนั่นเองครับ ถนนหนทางก็ดี นะครับ สภาพเมืองไทยวันนี้ดินกว้าอากาศก็ดี นะครับ ล้วนแต่เป็นโอกาสของการทำธุรกิจคาร์แคร์ให้ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นเลย สิ่งที่วันนี้ผมบอกว่า ก่อนอื่นเลยทำไมต้องทำอาชีพคาร์แคร์เนี่ย ผมจะให้คำตอบเลยครับว่า ท่านลองถามไปในใจกับผมเหมือนกันว่าอาชีพอะไร ที่เราทำแล้วได้เงินสดทุกวัน อาชีพอะไรที่เราเปิดกิจการแล้วเราได้อยู่กับบ้านกับครอบครัว ไม่ต้องไปอยู่ในโรงกลั่นน้ำมันเป็น15วันเป็น45วัน ไม่ต้องไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่เจอกับ สิ่งแวดล้อมนะครับที่ไม่ค่อยดีแล้วต้องห่างครอบครัวเป็นแรมเดือนกว่าจะได้เจอลูกเมีย เป็นอาชีพอะไรที่เราสามารถทำ แล้วก่อให้เกิดการขยาย จากสาขาที่1เป็นสาขาที่2เป็นสาขาที่3หรือเราจะขยายรูปแบบของการสร้างเป็นธุรกิจที่เรียกว่าแฟรนไชส์ อาชีพอะไรวันนี้ที่เราได้ช่วยเหลือผู้คน ที่มีพื้นฐานการศึกษาที่ไม่มากนัก ที่โอกาสการเรียนไม่มากนักแต่เราสามารถช่วยเหลือก็ได้ อาชีพอะไรวันนี้ที่ให้เรามีโอกาสเริ่มต้นครับท่านผู้ชมการเป็นเถ้าแก่ท่านลองตอบดูสิครับ ท่านมีทุนเท่าไหร่ ท่านมีความรู้แค่ไหน ท่านมีที่ปรึกษากี่คน และที่สำคัญยิ่งวันนี้ โอกาสทางธุรกิจนะครับ เราพร้อมทุกอย่างก็จริง แต่ถ้ามันไม่มีตลาดต้องการ นั่นก็คือในเรื่องของการตัดสินใจลงทุนหรือการทำอาชีพนั่นเองครับท่านผู้ชม แต่อาชีพธุรกิจคาร์แคร์ครับ เป็นอาชีพที่เติบโตแต่ท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับว่า วันนี้คนไทยเราชอบอะไร ปัจจัยตัวที่ 5 เลยก็คือรถยนต์ ยานยนต์ ชอบรถสวย รถสะอาด ชอบรถให้ปลอดภัย ชอบลดค่าใช้จ่ายนะครับ ชอบในเรื่องของความหรูหราของการใช้รถจริงไหมครับ วันนี้ผมได้ให้คำตอบกับท่านผู้ชมไปแล้วครับว่า นั่นก็คือ อาชีพ ธุรกิจคาร์แคร์นั่นเอง เป็นอาชีพที่เริ่มต้นจากคนคนเดียวได้ เป็นอาชีพที่เริ่มต้นจากครอบครัวของเราได้ เป็นอาชีพที่เริ่มต้นแม้กระทั่งไม่มีสถานที่ท่านผู้ชม ท่านสามารถเป็นเจ้าของกิจการคาร์แคร์ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ มันคือโอกาสที่เกิดขึ้น วันนี้มันคือทางรอด ไม่ใช่ทางเลือก ในส่วนของอาชีพมีมากมายในโลกนี้ถึง 28,000 กว่าอาชีพตามสถิติ แต่หนึ่งในนั้น ผมขอแนะนำครับ ในเรื่องของการดูแลรถยนต์ ในเรื่องของการรักษารถยนต์ ในเรื่องการทำความสะอาดรถยนต์ ในเรื่องของการทำให้รถยนต์สวยงาม ในเรื่องของการช่วยดูแลการประหยัด ในเรื่องของคนรักรถนั่นเอง DALLEE ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาดติดตามผมใน EP ตอนต่อไปได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย DALLEE ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด